ขนมซีเรียลท็อปช้อยสามแถมหนึ่งวันนี้มาแล้วจ้า สำหรับโปรพิเศษ flash sale หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท หรือว่าใครได้ราคาต่ำกว่านี้นะ พี่ๆจ๋านะคะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายที่จะได้อยากได้ขนมซีเรียลสติ๊กช็อปช้อยตัวนี้ไปท็อปช้อยสามแถมหนึ่งวันนี้ให้กับลูกๆไปไว้ติดบ้านไว้บอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะคุณแม่จ๋า ขนมซีเรียลนะคะ ขนมซีเรียลสติ๊กท็อปช้อยสามแถมหนึ่งวันนี้ค่ะสามแถมหนึ่งวันนี้จำนวนหนึ่งร้อยชิ้นนะคะในหนึ่งแพ็คนะคะบรรจุยี่สิบห้าชิ้นนะคะในหนึ่งลังจำนวนสิบสองแพ็คนะ จัดส่งฟรีด้วยค่ะทุกคนจ๋าจัดส่งฟรีด้วยรีวิวแน่นมากๆค่ะรีวิวแน่นมากๆไปดูรีวิวก่อนได้เลยนะคะมีอย.ด้วยนะจ๊ะสินค้าทุกชิ้นส่งสินค้าทุกชิ้นนะคะส่งตรงจากโรงงานถึงบ้านค่ะสินค้าทุกชิ้นส่งตรงจากโรงงานถึงบ้านมั่นใจได้รับสินค้าของแท้แน่นอนจ้านะคะเก็บได้หนึ่งปีนับจากวันผลิตนะ แช่เย็นอร่อยมากๆทุกคนจ๋าแช่เย็นอร่อยมากๆเลยนะคะเด็กๆชอบมากๆจ้ะนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่กำลังมองหาขนมนะคะมีประโยชน์ให้ลูกนะคะแนะนำเป็นขนมซีเรียลสติ๊กท็อปช้อยสามแถมหนึ่งวันนี้ราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเท่านั้นจ้ะหรือว่าใครได้ราคาต่ำกว่านี้คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋ารีบกดรีบจิ้มได้เลยนะคะ โปร flash sale ของเราค่ะโปร flash sale ของเราสินค้าหมดแล้วหมดเลยนะคะสินค้าหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมสต็อกแน่นอนจ้ะไม่มีเติมสต็อกแน่นอนนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่กำลังมองหาขนมอร่อยขบเคี้ยวให้กับลูกๆอยู่นะคะแนะนำเป็นขนมซีเรียลนะคะสติ๊กนะคะท็อปช้อยสามแถมหนึ่งวันนี้ค่ะจำนวนหนึ่งร้อยชิ้นนะคะยี่สิบห้าชิ้นต่อหนึ่งแพ็คนะคะยี่สิบห้าชิ้นต่อหนึ่งแพ็คหนึ่งลังจำนวนสิบสองแพ็คนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็โอนนะคะสะดวกแบบไหนชำระเงินได้เลยค่ะสะดวกแบบไหนชำระเงินได้เลยนะจ๊ะนะคะถ้าเกิดใครที่จะสะดวกนะคะเป็นโอนก็ชำระเงินได้เลยหรือว่าเฮ้ยรอเก็บเงินปลายทางก็ได้ค่ะก็ชำระเงินที่หน้าบ้านได้เลยจ้า อย่าลืมใครที่เข้ามาแล้วนะคะทุกคนจ๋าอย่าลืมเคาะจอเคาะใจกดแชร์กดคอมเมนต์นะคะอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะเพื่อจะได้รับสิทธิ์ส่งฟรีกันด้วยใครมีค่าส่งไปเก็บคูปองส่งฟรีก่อนนะคะใครมีค่าส่งไปเก็บคูปองส่งฟรีก่อนนะทุกคนจ๋ารีวิวแน่นมากเลยนะคะรีวิวท่านนี้บอกว่าแพ็คของมาอย่างดีขนมน่าทานมากเป็นของฝากหรือว่าไว้ทำบุญใส่บาตรก็ได้จ้า อ่านะคะแล้วก็นะคะอีกท่านบอกว่าส่งเร็วมากๆครับเดี๋ยวต้องลองชิมดูก่อนว่าอร่อยหรือเปล่าจะได้สั่งใหม่ค่ะ บอกเลยว่าใครสั่งไปแล้วมีรอบสองรอบสามแน่นอนค่ะใครสั่งไปแล้วจะมีรอบสองรอบสามแน่นอนจ้าสำหรับนะคะสำหรับนะคะขนมขบเคี้ยวอันนี้ทุกคนจ๋ามีอย.ด้วยนะคะมีสี่รสนะนะคะก็คือรสช็อกโกแลตค่ะรสนมรสสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็รสมะพร้าวจ้านะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถแช่เย็นได้ทุกคนจ๋าอร่อยมากเลยสามารถเก็บได้หนึ่งปีนับจากวันผลิตสินค้าทุกชิ้นส่งตรงจากโรงงานถึงหน้าบ้านเอ่อเรียกว่าส่งตรงจากเอ่อส่งตรงจากโรงงานถึงหน้าบ้านท่านเลยจ้า มั่นใจได้สินค้าของแท้แน่นอนค่ะนะคะจะส่งฟรีรีวิวแน่นมากเลยค่ะจะส่งฟรีรีวิวแน่นมากๆเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะเอาไปไว้ติดบ้านเอาเป็นของฝากก็ได้นะจ๊ะเนาะเป็นของฝากก็ได้จ้ะนะคะมีอย.ให้ด้วยนะคะสินค้าทุกชิ้นบอกเลยว่าส่งตรงจากโรงงานถึงหน้าบ้านเลยจ้า มั่นใจได้สินค้าของแท้ค่ะ เก็บได้นานถึง หนึ่ง ปี นับจากวันผลิตนะจัดส่งฟรีนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ มีอย.ให้ด้วย แช่นะคะ ไว้ในตู้เย็นทุกคนจ๋ามีฮาลาลรับรองด้วยกรอบหวานหอมเคลือบด้วยครีมจากขนมท็อปช้อยสามแถมหนึ่งวันนี้จำนวน หนึ่งร้อย ชิ้น ยี่สิบห้า ชิ้นต่อ หนึ่ง แพ็คหนึ่งลังจะมีเอ่อหนึ่งลังจำนวน สิบสอง แพ็คนะ ขนมซีเรียลสติ๊กท็อปช้อยสามแถมหนึ่งวันนี้ขายยี่สิบห้า ชิ้นต่อ หนึ่ง แพ็คนะจ๊ะ ยี่สิบห้า ชิ้นต่อ หนึ่ง แพ็ควันนี้นะคะมีรสช็อกโกแลตค่ะรสนมค่ะรสสตรอเบอรี่นะคะรสมะพร้าวนะจ๊ะสามารถที่จะไปเลือกได้เลยจ้านะคะเนาะนะคะสำหรับวันนี้โปรโมชั่น flash sale นะคะทุกคนจ๋า flash sale หมดแล้วหมดเลยนะคะถ้าเกิดสินค้าตัวไหนรสชาติไหนหมดแล้วไม่มีเติมสต็อกนะนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะถ้าเกิดรสชาติไหนหมดแล้วไม่มีเติมสต็อกแน่นอนจ้านะคะฉะนั้นวันนี้รีบกดรีบจิ้มเลยค่ะราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเท่านั้นจ้ะหรือว่าใครได้ราคาต่ำกว่านี้ก็รีบจิ้มได้เลยจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนนะคะสะดวกแบบไหนชำระเงินได้เลยจ้านะคะใครที่เข้ามาใหม่นะคะใครที่เข้ามาใหม่ฟังไม่ทันเดี๋ยวพี่ตาพูดให้อีกรอบนึงนะคะ